สวัสดีค่ะ พบกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ อยู่กันในช่วงดูพระสไตล์ DM นะคะ วันนี้รุ่นที่ดาหยิบมาพูดนั่นก็คือล็อกเก็ตรุ่นแรกหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ทรงที่หนึ่งเลยก็คือทรงหัวใจค่ะ หายากมากนะคะ และต่อมาก็คือ ทรงไข่ จิ๋วนะคะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันว่า ดูพระล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะสไตล์ DM นะคะ ดูแท้จ่ายเงินได้เลย ดูยังไงติดตามรับชมค่ะ เรามาดูองค์แรกกันเลยนะคะล็อกเก็ตหัวใจนะคะ FC ล็อกเก็ตรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นปี 2519 นะคะ จะเป็นหนังสือโค้งด้านบน ด้านหลังนะคะ จะมีทั้งอุดผงเกสรและอุดผงใบลานนะคะ องค์นี้จะต่อโค้ดตอเต่า ด้านหน้าจะเป็นฉากสีฟ้านะคะ จะมีฉากขาวด้วย ฉากขาวก็จะหาค่อนข้างที่จะยากกว่า เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งองค์นะคะ องค์นี้จะเป็นไข่เล็กนะคะ จะมีไข่ใหญ่ด้วย แต่วันนี้ที่ดานำมาเสนอก็คือไข่เล็ก จะเป็นหนังสือโค้งด้านบนเหมือนกัน จัดสร้างปีเดียวกันปี 2519 นะคะ และด้านหลังองค์นี้อุดผงเนื้อใบลาน ต่อโค้ดยันนะมหาเศรษฐี และโค้ดตอเต่านะคะ และเดี๋ยวเรามาดูล็อกเก็ตนะคะว่าวิธีจุดดูล็อกเก็ตดูยังไง อันดับแรกนะคะ เห็นไหมเอ่ย ล็อกเก็ตนะคะจะมีเม็ดฟองอากาศแบบนี้นะคะ จะมีเม็ดฟองอากาศเยอะมาก ตัวเก๊ทำไม่ได้นะคะ เม็ดฟองอากาศจะเป็นเม็ดอยู่ด้านในล็อกเก็ตแบบนี้เลย และด้านหลังนะคะ จำโค้ดให้แม่นนะคะ โค้ดจะเป็นโค้ดต่อเต่า จะหาสวยสมบูรณ์แบบนี้ดาบอกเลยยากมากแล้วค่ะ ยากมากเพราะล็อกเก็ตนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนื้อผงด้านหลังก็จะหลุดกระเทาะออกไป อีกหนึ่งองค์นะคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันว่ามีเม็ดฟองอากาศไหม เห็นไหมคะ FC เม็ดฟองอากาศเยอะมากนะคะ นี่คือธรรมชาติของล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะ ถามว่าเก๊เยอะไหม เก๊มีจำนวนเยอะมากนะคะ เพราะแท้ๆรุ่นแรกแบบนี้ แพงมากแล้วค่ะ ราคาหลักหลายแสนแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย เม็ดฟองอากาศจะเยอะมาก และด้านหลังองค์นี้จะตอกโค้ดยันนะมหาเศรษฐี และโค้ดต่อเต่า สิ่งที่สำคัญคือจำเนื้อใบลานด้านหลังให้แม่นนะคะ FC เพราะเนื้อใบลานเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกับคล้ายๆพระปิดตา จะเป็นเนื้อมวลสารใกล้เคียงกัน โค้ดนี่ต้องจำให้แม่นเลย หลังนะคะที่เนื้อผงหลุดออกไปแล้วดาก็รับเช่านะคะ FC แค่นี้เองค่ะ การดูล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะง่ายๆ เพียงดูด้านหน้าให้มีเม็ดฟองอากาศแบบนี้ แท้จ่ายเงินได้เลยค่ะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการดูล็อกเก็ตรุ่นแรกนะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ และที่สำคัญนะคะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ และอย่าลืมติดตามเพจ DM หลวงปู่โต๊ะด้วย และที่สำคัญนะคะพี่ๆนะคะ ที่มีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะไม่ว่าจะมีแบบมีผงหรือผงด้านหลังหลุดออกไปแล้ว ดารับเช่านะคะ ตั้งรับไม่จำกัดจำนวนค่ะ ยังไงอย่าลืมนะคะ ส่งรูปมาชมคร่าวๆได้เลยค่ะ ทาง LINE @dmdm นะคะ และติดตามคอนเทนต์ดีๆ สาระเนื้อหาเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะดีๆ ได้ที่นี่ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะวันนี้ดาลาไปก่อน สวัสดีค่ะและอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เขาพูดกันเสมอก็คือ ใครห้อยล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะเหมือนมีหลวงปู่โต๊ะอยู่ติดตัวไปทุกที่ ยังไงดาฝากด้วยนะคะ FC พี่ๆที่อยากเช่าหา อยากห้อยล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะคุณจะเหมือนมีหลวงปู่โต๊ะอยู่ติดตัวไปด้วยทุกที่แน่นอนค่ะ